สวัสดีตอนบ่ายครับผม410วันแล้วครับเก็บขายกันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16,17,18 1 16, 9 2 0 2 1 22,23 24 25,26 27,28 29

45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83โอเคครับผมวันนี้ได้83ฟองครับผมไว้เจอกันตอนเย็นอีกทีนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีตอนเย็นครับผมต่อจากเมื่อตอนบ่ายนะตอนบ่ายได้ไป83ฟองนะครับมาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่84 85 86โอเคครับผมวันนี้ทั้งหมดได้86ฟองครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ